แง้มๆชาวแก๊งเราขอเวลาสักแป๊บในการโปรโมทร้านหน่อยนะครับ เพราะเราจะเอาเงินไปเติมเกมใช่แล้ว Q Shop X ร้านรับเติม Robux สุดคุ้ม rate สูง เติมไว กดผลปีศาจส่ง game pass map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map ต่างๆอีกด้วยนะครับ เช่น ฟาร์มค่าหัว Blox Fruits ร้านเปิด สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มครึ่งของทุกวันนะครับ ราคาถูกแอดมินบริการดี ปลอดภัยต้องที่นี่เลย ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ชาวแก๊งขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิด Roblox หลายจอ การหาเงินจากเกม Roblox แล้วก็การ AFK ฟาร์มเงินของ Anime Fighter นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น เอ่อ โปรแกรมจำลองโทรศัพท์นะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมจะเลือกเป็นการใช้ Nox นะครับ แล้วก็ให้เปิด Multiplayer Manager นะครับ หรือถ้าใครไม่รู้ว่าเปิดยังไงก็ ตอนแรกให้เข้า Nox มาก่อนครับ ผมจะถือว่าจอแรกที่เราเปิดเนี่ยเป็นจอหลักนะครับ ก็รอโหลดไปก่อน แล้วก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้ครับ เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ ตัวจัดการแบบหลาย Instance ของ Nox นะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่า Nox นะครับ ผมอยากให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงตัว ไอ ขวาบนนะครับ อ่า ตอนแรกให้ตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่เรารู้นะครับ ผมจะตั้งว่า เอ่อ ไอ ดี หลัก ปึ๊บ แล้วผมก็จะหยุดการทำงานของมันก่อนนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งให้สถานะมันเปลี่ยน มันจะมีการตั้งค่ารายการแอปที่ติดตั้งนะครับ ให้เรากดตรงจุดสามจุด แล้วก็กดสำเนาครับ ก็สมมติว่าเราจะเปิดสักสามจอ เราก็กดทำสำเนาสองครั้งให้มันมีสาม เอ่อ สาม ไอ ดี อะไรประมาณนี้ แต่อยู่ที่ เอ่อ สเปคคอมด้วยนะครับ เราต้องดูว่าแรมเราเยอะไหม ซี พี ยู เราคอเยอะไหม ผมแนะนำแรมต้องเป็นขั้นต่ำแปดกิกนะครับ ถ้าจะเปิดหลายจอ แล้วก็ ซี พี ยู ต้องคอเยอะๆนะครับ แนะนำให้ทดสอบก่อนครับว่าคอมเราไหวที่เท่าไหร่ สามารถกด Tag Manager แล้วก็ทดสอบได้จากตรงบริเวณนี้ครับ เนี่ยครับ เลื่อนลงมาว่าเราเปิดกี่จอแล้ว ซี พี ยู เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะ ผมจะลองสักสามจอแล้วกัน เปิ่ม แล้วก็กดเริ่มการทำงานทีละจอไปเลย จอหลักผมไว้ขวาสุด แล้วก็ต้องเปิดทีละจอนะ รอ รอให้มันไอ้นี่ก่อน จอรอง อีกจอหนึ่งไว้ตรงกลาง แล้วก็อีกจอหนึ่งไว้ทางซ้าย แต่ว่าทั้งสามรหัสเนี่ย ไม่สามารถใช้ ไอ ดี เดียวกันได้นะครับ อืมผมจะลองสักสามจอนะครับ เมื่อผมเปิดสามจอใช่ไหมครับ คอมผมก็จะใช้แรมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คอมผม สิบหกกิกนะ แล้ว ซี พี ยู ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เข้าเกมนะครับ ก็คอมผมน่าจะเปิดได้ประมาณ ห้าหก จอแหละ ผมไม่ได้ test อ่ะ แล้วเมื่อได้สามจอแบบนี้แล้วเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ให้เรารู้ว่าแต่ละอันคืออะไร อันนี้ก็เสร็จแล้วปิดได้ แต่เราต้องมาเปลี่ยน ไอ ดี Roblox นะครับ เพราะว่า ไอ ดี Roblox แต่ละ Roblox เนี่ย จะเป็น ไอ ดี เดียวกันหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะ นี่ทั้งสาม ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี หลักของผมเลย อืม หลังจากเข้าแอป Roblox เรามาดูว่า performance ใช้ไป เจ็ดสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับแรม เจ็ดสิบสาม นะครับ ถ้าใครจะ เอ เอฟ เค แนะนำให้ดูสเปคเหมือนที่ผมบอกนะ โอเค ผมจะเปิดแค่สองจอแล้วกันนะครับ เพื่อการลื่นไหลของการอัดแล้วก็อีกอย่างนึงคือ ผมจำรหัสไม่ได้ ผมจำรหัสรองผมไม่ได้ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาสองเกมแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดด้วย Anime Fighter แล้วกัน ปึ๊บ Anime Fighter ปึ๊บ ก็ให้เราเข้าเกมเหมือนธรรมดาเลยนะครับ แต่วิธีนี้เนี่ยจะทำได้เฉพาะเกมที่รองรับการเล่นในโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถปรับใช้งานได้นะ เหมือนสมมุติว่าผมจะ เอ่อ เอาเป็นว่า ไอ ดี นี้ผมจะสอน เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินนะ เหมือนกด record ไว้ก่อนแล้วก็กดตี แต่การ เอ เอฟ เค เนี่ยต้องควรเป็นเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเซิร์ฟสาธารณะเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนมาแจมได้นะครับ แล้วเราก็กดคลิก แล้วก็กดหยุดนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ เราต้องกดคลิกตีอีกครั้งหนึ่ง อ่า ตีพอมันตาย หยุด แล้วก็ประมาณนี้ save ที่จริงมันตั้ง loop ได้นะครับ เนี่ย loop ตั้งเป็น infinity ไปเลยครับ ปุ๊บ การทำงานก็จะประมาณคลิกตี เพื่อนๆก็สามารถไปปรับใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็ส่วนจอนี้ก็ จอนี้ก็จะมาเหมือน เอ เอฟ เค เปิดไข่ ก็เราก็รับวิธีหาเงินก็คือเราก็ไปรับจ้าง เอ่อ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงิน เอ เอฟ เค เปิดไข่หรืออะไรก็ได้ แล้วก็ทำไป รับรหัสละเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ ถ้าคอมแรงเปิดได้หลายจอลูกค้าจ้างเยอะ เงินต่อละวันก็จะได้เยอะ อ่ะ แล้วก็เปิดไข่ไว้ปุ๊บ ระหว่างเปิดไข่แล้วก็พับจอสองอันนี้ย่อไป แล้วเราก็ไปดูอย่างอื่น หรือจะไปเล่นเกมอื่นหรืออะไรก็ได้ ใช่ครับ แค่นี้เราก็แบบ นั่นแหละครับ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ อาจจะมีพูดผิดๆบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่นะครับ ไปแล้วไว้เจอกัน